สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ นะวันนี้ก็มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับนะพื้นที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา มาไล่กันนะครับ เริ่มจากช่วงเช้าๆสายๆวันนี้นะครับ ฝนก็เริ่มเข้ามาที่ในเขตภาคใต้ นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ นะก็มีตกหนักที่ชุมพรนะครับ ระนองนะครับ เตรียมตัวรับฝนนะครับ ส่วน จังหวัดอื่นๆในเขตภาคใต้ฝนก็ จะมีมากขึ้นนะครับในช่วงบ่ายนะครับ โดยเฉพาะฝั่ง ตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกเนี่ย ฝนจะมากขึ้นในช่วงบ่ายและเย็นนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงสายๆวันนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในภูมิภาคอื่นบ้างนะครับ ในช่วง คือภูมิภาคอื่นนะครับ ฝนจะเริ่มเข้ามาในช่วงบ่ายนะครับ เริ่มที่ในเขตภาคเหนือ นะครับ ภาคเหนือเนี่ยฝนเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงประมาณ บ่ายสามโมง นะ อันนี้คือบ่ายสามโมงนะครับ ฝนจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ในเขตภาคเหนือ กับภาคกลางฝั่งตะวันตกนะหรือภาคภาคตะวันตกนั่นเอง นะครับ ฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ หลายพื้นที่เลยนะครับ ในเขตภาคเหนือ ครับช่วงบ่ายสามนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับ ที่ติดกับภาคกลางนะครับ นะก็ได้แก่แถวๆจังหวัด ขอนแก่นนะครับ จังหวัดเลยหนองบัวลำพู นะครับ ช่วงบ่ายสามฝนเริ่มเข้ามาแล้ว นะครับ นะฝนเริ่มเข้ามาช่วงบ่ายสาม นะครับ ส่วนตะวันตกก็ฝนเข้ามาแล้วนะครับตั้งแต่ตากกาญจนบุรี นะครับเพชรบุรีนะครับ นะเมื่อวานเพชรบุรีก็ฝนตกมากนะครับ วันนี้ก็ฝนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งประจวบคีรีขันธ์ ครับ ภาคเหนือนี่หลายพื้นที่เลยนะครับ อันนี้คือช่วงบ่ายสามโมงนะ ต่อไปนะครับไฮไลท์ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ฝนจะเข้ามาในเขตภาคกลางแล้วนะครับ ช่วง สิบแปดนาฬิกา นะ มีหลายจังหวัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวผมไล่ให้ดูในเขตภาคกลางนะครับนะ ตั้งแต่พิษณุโลกลงมานะครับ ก็มีพิจิตร นครสวรรค์ นครสวรรค์วันนี้นะครับ ฝนมากนะครับ นะเพราะนั้นพี่น้องนครสวรรค์ที่ถามมานะครับ วันนี้ฝนมีแน่นอน นะครับ มีนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี เพชรบูรณ์ ชัยนาท สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพและปริมณฑล ลพบุรีนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ อันนี้คือช่วงประมาณหกโมงเย็น นะครับ ส่วนภาคเหนือนะครับ ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง ภาคเหนือฝนก็ตกหลายพื้นที่เลยนะครับนะ มีเกือบทุกจังหวัดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกอำเภอนะ แต่ว่ามีทุกจังหวัดแน่นอนนะครับในช่วงหกโมงเย็น นะฝนจะมากหน่อยก็คือที่สุโขทัยนะครับอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับจังหวัดตาก นะจังหวัดน่านนะครับให้ระวังนิดหนึ่งนะครับน่านฝนก็จะเยอะหน่อยนะครับช่วงหกโมงเย็น ลำปางอย่างนี้มีนะครับ ช่วงหกโมงเย็นนอกจากภาคเหนือภาคกลางแล้วนะครับเดี๋ยวซูมไปให้ทุกท่านดู นะครับในเขตภาค อีสานนะครับก็มีที่อีสานตอนบน นะครับหกโมงเย็นจะเป็นอีสานตอนบนนะครับ เมื่อวานอีสานใต้ฝนมากนะครับวันนี้ ช่วงหกโมงเย็นจะเป็นอีสานตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลยหนองคายอุดรธานีขอนแก่น หนองบัวลำพูนะครับ บึงกาฬก็พอมีนะครับ อีสานใต้วันนี้ฝนน้อยนะครับ ฝนน้อย ช่วง สองทุ่มนะฮะก็จะมีที่ภาคกลางอยู่นะครับ ไล่ตั้งแต่ จังหวัด เพชรบูรณ์นะฮะตอนล่างนะครับนครสวรรค์ นะลพบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ชัยนาทนะครับ สุพรรณบุรี แล้วก็ภาคตะวันออกนะฮะจันทบุรีตราดนะครับช่วงประมาณสองทุ่ม สองทุ่มจะเน้นภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคเหนือ ก็เป็นมีเหมือนกันนะครับแต่เป็นฝนกระจาย นะครับแต่ที่ถ้าถามว่าจะหนักก็น่าจะอยู่ที่ ภาคกลางนะครับ นะ พี่น้องสระบุรีถามมามีนะครับช่วงประมาณสองทุ่มสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีนี่นะครับที่ฝนมากๆหน่อย ตะวันออกก็มีนครนายกนะครับฝนจะหนักช่วงประมาณสองทุ่ม ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนสระแก้วก็พอมีฝนอยู่นะครับ ช่วงสองทุ่มนะ อีสาน สามสี่ทุ่มนี่นะฮะภาคตะวันออกนะครับฝนก็จะมากเลยนะครับ ที่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับช่วง สี่ห้าทุ่มนี่นะครับมี อีสานใต้ล่ะนะครับมีหลายท่านถามมาเนาะ อีสานใต้นะครับฝนดึกๆนะครับมี สี่ทุ่มนะที่บุรีรัมย์นะครับ นะครับแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับระวังฝนตกหนักนิดหนึ่ง นะครับที่อีสานตอนบนคือ หนองคายบึงกาฬนะฮะบึงกาฬนี้ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับช่วงเที่ยงคืน นะอันมักนครพนมสกลนครอุดรธานี นะครับสี่จังหวัดนี้นะครับในช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ มีฝนตกค่อนข้างจะหนักนะ อีสานใต้ฝนไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ต่างจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานฝนเยอะ ตีสองตีสามฝนก็มีที่จันทบุรีนะครับตราดระยองบางส่วน รวมทั้งพิษณุโลกนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับส่วนภาคใต้กลางคืนฝนน้อยนะครับ มีบ้างนะครับแถว ฝั่งอันดามันนะครับระนองชุมพรนะพอมีนะครับช่วงดึกๆตีหนึ่งตีสอง โอเคนะครับอันนี้คือฝนวันที่สิบเอ็ด สิงหาคม นะครับ สองห้าหก